ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำ ในวันพฤหัสบดี วันที่หก เดือนที่หก ในหัวข้อเรื่อง เราได้รับอาณาจักรแล้ว และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม ลูกาบทที่ ยี่สิบสอง ข้อที่ ยี่สิบเก้า ฉบับ เอ็น ไอ วี และเรายกอาณาจักรหนึ่งให้แก่ท่าน เหมือนที่พระบิดาทรงยกอาณาจักรหนึ่งให้เรา พี่น้องคะ ไม่นานก่อนการถูกตรึงกางเขนขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ตรัสบางสิ่งที่น่าทึ่งกับพวกสาวกของพระองค์ พระองค์รับรู้และชมเชยพวกเขาสำหรับความแน่วแน่ของพวกเขา โดยสังเกตเห็นการสนับสนุนอย่างซื่อสัตย์ของพวกเขา ในระหว่างการทดลองของพระองค์ ด้วยเหตุผลดังกล่าว ในข้อที่ ยี่สิบเก้า พระองค์จึงตรัสว่า เรายกอาณาจักรหนึ่งให้แก่ท่าน เหมือนที่พระบิดาทรงยกอาณาจักรหนึ่งให้เรา ฉบับ เอ็น ไอ วี ฮีบรูบทที่ สิบสอง ข้อที่ ยี่สิบแปด ยังช่วยให้เราเข้าใจความลึกซึ้งของการป่าวประกาศนี้อีกด้วย ซึ่งกล่าวว่า เหตุฉะนั้น เมื่อเราได้รับอาณาจักรที่ไม่สั่นสะเทือนแล้ว ก็ให้เรามีใจขอบพระคุณ โดยเหตุนี้เราจึงนมัสการอย่างที่ชอบพระทัยของพระเจ้า ด้วยความเคารพและด้วยความยำเกรง เมื่อดูเผินๆ ถ้าไม่ได้ศึกษาด้วยความระมัดระวัง และในบริบท เราอาจมองว่านี่เป็นคำสัญญาในอนาคต แต่ไม่ใช่ในตอนนี้ นี่เป็นการกล่าวยืนยัน พี่น้องคะ ถ้าคุณอ่านจากฉบับ ซี เจ วี จะสื่อถึงความรู้สึกว่ามันอยู่ในเชิงยืนยัน ซึ่งกล่าวว่า เพราะฉะนั้น เมื่อเราได้รับอาณาจักรที่ไม่สั่นคลอนแล้ว เราก็ได้รับอาณาจักรที่ไม่สั่นคลอนแล้ว ในวันนี้และชั่วโมงนี้ของชีวิตของเรา เรากำลังดำเนินกิจการอาณาจักร ขณะนี้เราอาศัยอยู่ในอาณาจักร และเราใช้สิทธิอำนาจ ฤทธิอำนาจ การครอบครอง และอิทธิพลของอาณาจักรนั้น พี่น้องคะ เป็นอาณาจักรที่มีมรดกที่ไม่ธรรมดา แต่มีผู้คนมากมายที่ไม่รู้เรื่องนี้ ในขณะที่คุณอยู่ในโลกนี้ จริงๆแล้ว คุณเป็นของโลกแห่งการปฏิบัติการอีกโลกหนึ่ง ดังนั้น คุณอาศัยอยู่ในสองโลกในเวลาเดียวกัน แต่คุณเป็นของโลกเดียวเท่านั้น ซึ่งก็คืออาณาจักรของพระเจ้า พี่น้องคะ นี่เป็นเหตุผลที่คุณต้องรู้จักชีวิต และวิธีการดำเนินการของอาณาจักรของพระเจ้า ที่คุณอยู่ และวางไว้บนโลกธรรมชาตินี้ ซึ่งเป็นโลกที่ต่ำกว่า คุณถูกส่งไปเป็นพยานถึงอาณาจักรนั้นต่อโลกธรรมชาตินี้ คุณเป็นเสียง การสำแดงออก และผู้ส่งสารแห่งอาณาจักรของพระเจ้าไปทั่วโลก คุณต้องให้โลกรู้ถึงความเป็นจริงของอาณาจักร และทำให้พวกเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรของพระเจ้า คุณเป็นคนหนึ่งที่มีกุญแจ ในการนำพวกเขาเข้ามา ช่างเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เราได้รับการเลี้ยงดู ได้รับมอบสิทธิอำนาจ และมอบหมายให้ทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้น ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐาน ร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณที่ประทานอาณาจักรแห่งสิทธิอำนาจ และพระสิริที่ไม่สั่นคลอนให้แก่เรา ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตในความเป็นจริงของความจริงนี้ และเดินในพระพรที่บริบูรณ์ และมรดกอันพิเศษสุดของอาณาจักร ข้าพระองค์ใช้สิทธิอำนาจ ฤทธิอำนาจ การครอบครอง และอิทธิพลของอาณาจักร และเดินต่อไปในชัยชนะ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า คุณเป็นเสียง การสำแดงออก และผู้ส่งสารแห่งอาณาจักรของพระเจ้าไปทั่วโลกค่ะ คุณต้องให้โลกรู้ถึงความเป็นจริงของอาณาจักร และทำให้พวกเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรของพระเจ้านะคะ เพราะคุณเป็นคนหนึ่งที่มีกุญแจ ในการนำพวกเขาเข้ามา และนี่เป็นเหตุผลที่คุณต้องรู้จักชีวิต และวิธีการดำเนินการของอาณาจักรของพระเจ้าที่คุณอยู่ และวางไว้บนโลกธรรมชาตินี้ค่ะ คุณกำลังอาศัยอยู่ในสองโลกในเวลาเดียวกัน แต่คุณเป็นของโลกเดียวเท่านั้น ซึ่งก็คืออาณาจักรของพระเจ้านั่นเองค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์